เราก็มานะคะเรียนรู้คำศัพท์ความหมายกันนะคะสำหรับภาษาไทยนะคะภาษาพาทีเนาะในเรื่องภาษาจรรโลงใจนั่นเองค่ะครูก็จะมีคำศัพท์นะคะทั้งหมด 10 คำดังต่อไปนี้ค่ะนะคะน้องๆต้องทำไมเอ่ยต้องรู้ความหมายนั่นเองนะข้อที่1ค่ะเสภานะคะจับคู่นะคำศัพท์นะคะให้ตรงกับความหมายให้ถูกต้องนะคะเสภา เสภาคืออะไรนะคะเสภาก็คือ ชื่อกลชนิดหนึ่งนิยมนำมาขับร้องกันถูกไหมแล้วก็เติมจอจานแบบนี้ไปค่ะ ต่อไปค่ะอาสันหรือวายชีวัน อาสันวายชีวันแปลว่าอะไรอันไหนใช้ไปแล้วขีดก่อนแป๊บนึงนะคะ อาสันวายชีวันก็แปลว่าตายนั่นเองค่ะ นะคะเติมฉอชิงไปเลยอาสัน วายชีวันแปลว่าตายหรือความตายนะคะต่อไปข้อ3ค่ะแสนยากร นะคะข้อ3นะแสนยากรคืออะไรเอ่ยแสนยากรก็คือหมู่ทหารหรือกองทหารนะคะหมู่ทหารหรือกองทหารนะ ต่อไปจ้ะสถิต สถิตคืออะไร สถิตก็คืออยู่นั่นเองค่ะสถิตก็คืออยู่นะตอบงองูค่ะ ต่อไปค่ะสาครนะคะสาครก็คือแม่น้ำแล้วก็ทะเลนั่นเองค่ะเราเรียกว่าสาครนะคะ ต่อไปนะทิวทิวคืออะไรทิวก็คือแถวหรือแนวต่อเนื่องกันเป็นทางยาวนะคะแถวหรือแนวต่อเนื่องกันเป็นทางยาวตอบข้อขอไข่ค่ะ ต่อไปค่ะจรรโลงใจจรรโลงใจคืออะไรเอ่ยคือบำรุงรักษาและเชิดชูใจไว้ไม่ให้เสื่อมนั่นเองค่ะเราเรียกว่าจรรโลงใจนะจ๊ะต่อไปค่ะคำว่ากราบนะคะพอพานยยักษ์การันบทร้อยกองประเภทหนึ่งนั่นเองค่ะเติมกอไก่นะคะ ต่อไปค่ะชาวนะคะชาวนอนหนูการันก็คือ ปัญหาหรือความคิดฉับไว ปฏิภาณไหวพริบนั่นเองค่ะเราเรียกว่าชาวนะคะเติมสอโซ่ไปเลยค่ะและต่อมาค่ะจรจรัน จรจรันแปลว่าเดินไปนะคะจรจรันแปลว่าเดินไปนะจ๊ะเติมชอเฉอนั่นเองค่ะอันนี้เราก็ได้ทบทวนนะคะคำศัพท์เนาะในภาษาไทยนั่นเองค่ะระดับชั้นป.5 นะคะ ในเนื้อเรื่องที่ชื่อว่าภาษาจรรโลงใจนะคะ นะภาษาจรรโลงใจเดี๋ยวพูดอีกรอบนึงนะ พูดอีกรอบนึงนะคะเสภาก็คือชื่อกลชนิดหนึ่งนิยมนำมาขับร้องอาสันวายชีวันแปลว่าตายหรือความตายนะแสนยากรแปลว่าหมู่ทหารหรือกองทัพค่ะสถิตก็แปลว่าอยู่นะคะสาครแปลว่าแม่น้ำทะเลนะ ทิวก็แปลว่าแถวหรือแนวต่อกันเป็นทางยาว จรรโลงใจนะคะ ก็แปลว่าบำรุงรักษาและเชิดชูใจไว้ไม่ให้เสื่อมจากกาพย์นะคะ ก็คือบทร้อยกรองประเภทหนึ่ง ชาวซอโซ่นะคะ ก็คือปัญญาหรือความคิดฉับไวปฏิภาณไหวพริบนั่นเองค่ะ จรจรันก็คือเดินไปนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับนะคะ คลิปนี้ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เอาเป็นว่าเอามาให้น้องๆได้เรียนรู้คำศัพท์กันนะคะสำหรับน้องๆป .5 ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของภาษาจรรโลงใจนั้น เดี๋ยวครูจะมีข้อกากบาทนะคะนะ เดี๋ยวเรามา